นะไม่ให้ กายวาจาไม่ความยินดียินร้ายครอบงำใจเราได้ ต้องดวงทวารหูจมูกลิ้น กายไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำใจเรา นะระวังไม่ให้ความใจเอาพอใจก็อ๋อรู้แล้วแค่พอใจ เกิดความไม่พอใจเราก็ไม่พอใจเบื่อ เกิดอาการเบื่อเขาก็รู้ว่าเบื่อมันเบื่อนะคุยกับตัวเองอ๋อมันเบื่อนะเบื่อนะความเบื่อเกิดขึ้นแล้วในใจเรา ถ้าเราทนได้นะอย่าทนดูมันอ้าวเบื่อเบื่อไป ไม่สนใจเบื่อเบื่อไป ถ้าเรารู้ว่าเบื่อแค่รู้ว่าเบื่อแล้วเราก็อย่าไปให้ความสำคัญว่า จะหนีความเบื่อ ให้หายเบื่อนี่ไม่ได้ปล่อย อย่าไปสนใจไม่อย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจรู้ว่าเบื่อมาแล้วเหมือนกับคนมาบ้านเราแล้วเราไม่คุยด้วยตรงเนี้ย ไม่ให้ความใส่ใจมากเราก็มาอยู่กับ กายลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนจากไอ้ความ